สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากวิชา Happiness of Life Sec 12 วันนี้ดิฉันมีโครงการดีๆมาแนะนำ เป็นโครงการจิตอาสาห้องสมุด ผ่านโครงการปันสุขสู่ห้องสมุด ซึ่งจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ
ที่เธอไม่ชอบเพราะเธอไม่เชื่อว่าคนที่ใช่จะมีอยู่จริง คิดอย่างนั้นใช่ไหมนะเธอ
ค่ะสำหรับชั้น 5 นะคะก็จะเป็นที่สำหรับลงชื่อเพื่อทำจิตอาสานะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆ ที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ยุ่งเธอกลัวอะไร เธอก็ทนเฝ้ารอเช้าไป จะคิดไปทำไม
ค่ะหลังจากที่เราลงชื่อช่วยจิตอาสาแล้วนะคะ
รัก
จากนั้นค่ะเราก็จะไปบอกกับท่านเจ้าหน้าที่หรือคุณป้าไพเราะนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมจิตอาสาช่วยงานห้องสมุดค่ะ ซึ่งสำหรับผู้ที่เพิ่งมาทำเป็นครั้งแรกนะคะ จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยช่วยสอนงานค่ะ จะมีแนะนำงานต่างๆ แล้วก็จะมีการแจกงานให้เราทำค่ะค่ะ เราไปดูกิจกรรมการช่วยงานจิตอาสาในห้องสมุดกันเลยค่ะ
อยากมีคนรักมีคนกอดที่อยากมีคนเข้าใจ ก็มองคนใกล้ตัวดูไหม จะมีคนพร้อมเป็นของเธอรักฉันเลยละกันก็เธอน่ารักฉันก็อยากชวน เดี๋ยวไม่ทันรักด่วนขบวนสุดท้ายก็ไม่ต้องอายโกรธเลย เมื่อเธอก็ว่างเมื่อฉันก็ว่างเรายืนข้างๆได้มาจะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับรายละเอียดการทำจิตอาสาห้องสมุด ซึ่งสามารถทำได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาและมีหน่วยกิจกรรมด้าน 3 ให้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายละเอียดการทำจิตอาสาห้องสมุดสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ